สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเนยกระเทียมสูตรบ้านๆ สูตรทำเองง่ายๆ อร่อยเข้มข้น เอาไว้ทาขนมปัง จะเอาไปอบหรือเอาไว้ทาทานเป็นแยม อร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการปอกเปลือกกระเทียมหนึ่งหัวแบบนี้นะคะ กระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ ปริมาณไม่ต้องมาก เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เวลาทำเนยเนี่ยมันจะเผ็ด แล้วเราก็ต้มน้ำร้อนนะคะ นำกระเทียมแช่ในน้ำร้อนแบบนี้เลยค่ะ เราจะลวกด้วยน้ำร้อนให้กระเทียมนิ่ม แช่พักทิ้งไว้สักสิบนาทีนะคะ ให้กระเทียมเขานิ่มแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อด้วยค่ะ กระเทียมที่แช่ก็จะเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเอากระเทียมที่ได้เนี่ยมายีในกระชอนแบบนี้ค่ะ กระเทียมเขาจะนิ่มจนสามารถยีทะลุเอ่อเนื้อกระชอนได้เลยนะคะ เราก็จะได้เนื้อกระเทียมที่นิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ได้เนื้อกระเทียมนิ่มๆแบบนี้ได้เนื้อกระเทียมพอสมควรแล้วนะคะ เราก็เอาเนยมาละลายให้นิ่มๆแบบนี้ เนยสด เนยเค็มก็ได้นะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ซอยต้นผักชีลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมและคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เนยทาขนมปัง เนยกระเทียมของเรา สูตรอร่อยทำง่ายบ้านๆ อยากทานเมื่อไหร่ก็ทำง่ายๆนะคะ เก็บไว้ได้นานเลย เสร็จแล้วก็เอามาทาขนมปังนะคะ เป็นขนมปังโฮลวีตแบบนี้หรือขนมปังฝรั่งเศสที่แข็งๆที่เราเห็นเขาเอาไว้ทาเป็นขนมปังกระเทียมก็ได้ค่ะ แล้วจะเอานำไปอบหรือเอาไปจี่ในกระทะได้หมดเลยค่ะ เจ๊ปานก็เอามาจี่ในกระทะง่ายๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเอาไปอบในหม้อทอดก็ได้นะคะ หรือว่าเตาอบก็ได้ อื้อหือ หอมน่าทานมาก เท่านี้ก็เสร็จแล้วขนมปังกระเทียม ทำจากเนยกระเทียมง่ายๆของเรา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะได้ทานง่ายนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมปังกระเทียมทำจากเนยกระเทียมที่เราทำง่ายๆเลย สูตรง่ายๆมากๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หืม หอมอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เราทำเนยกระเทียมทานเอง สูตรง่ายๆ สดใหม่อร่อย ขั้นตอนไม่ยาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ